สวัสดีครับอยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว CM 350 หรือ Cyma นะครับ350 เป็นงานของพี่จีน นะครับเป็นลูกซอง กำนันละกันนะที่เราเรียกกันง่ายๆแต่เป็นลูกซองตัวนี้350นะครับตัวนี้เป็น 350L แต่ของเราจะเป็นตัวนี้ครับผมเปิดราคาที่ 3,000 บาทพร้อมเล่นนะครับตัวนี้พร้อมเล่นเลยนะครับผมมาเปิดกล่องกันดีกว่าตัวนี้มาพร้อมกล่องเดิมสภาพ ถือว่ามือหนึ่งนะครับถือว่ามือหนึ่ง นะอ่ะเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องมาตามที่ผมดูตามข้อมูลคือเขาจะมีอยู่แค่นี้ นะครับมีตัวปืน มีตัวลูกที่เป็นปลอกนะซึ่งมันปลอกมันเปรียบเสมือน magazine ของเขานะครับอันนี้เป็น speed load อันนี้เป็นลูกแถมที่เขามีให้แต่ อันนี้เขาแถมให้แต่ผมแถมอีกหนึ่งถุงนะครับหนึ่งถุงใหญ่ก็ประมาณ 4,000 นัดนะครับก็เยอะอยู่นะครับยิงกันให้ตาเหลือกไปเลยชักกันให้แขนล้าไปเลยนะครับ แต่ผมจะไม่เอา speed load ตัวนี้มาใช้นะครับเนื่องจากมันเป็นติดอยู่ในปืนอยู่แล้ว นะครับผมในราคา 3,000 บาท คุ้มนะครับผมนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ให้ดูระบบเจ้าตัวปืนก่อนตัวนี้เป็น safe นะครับแต่จะดันจากฝั่งนี้ เป็น safe กด safe นะครับตัวนี้เป็นตัวเปิดช่องใส่ปลอกนะครับ ปลอกมันเปรียบเสมือน magazine นะหนึ่งปลอกใส่ได้ประมาณ30 นัดนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีแส้ทำความสะอาดมาด้วยซึ่งปืน มือสองเนี่ยหายากมากที่จะมีแส้ทำความสะอาดให้นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ไม่หายก็หัก <laughs> ตัวนี้ถือว่าสภาพมือหนึ่ง ถือว่าสภาพมือหนึ่งเลยนะครับ โอเคอันนี้คือ magazine ของเขาหรือปลอกของเขานะครับ วิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่1นัดก่อนเพื่อยิง test ความแรงนะครับว่ามันความแรงที่เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าใส่3นัดปุ๊บความแรงจะเพี้ยนทันทีนะครับ ออกก่อน1นัดนะครับ ปึ๊บวิธีการใส่ปลอก กดตรงนี้ ใส่เข้าไป เดี๋ยวดูองศาก่อน ดูผ่านกล้องมันไม่ถนัดนะครับ ปึ๊บแล้วก็ปิดฝาแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับแล้วขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นสไลด์นะครับ ตัวนี้ถือว่าผมลองอันนี้ผมชักมาผมถือว่ามันไม่หนักนะครับ ไม่หนักจนเกินไปนะครับแต่ก็หนักอยู่นะ โอ้ความแรงเท่ากับปืนสั้นครับอยู่ที่305นะครับอยู่ที่305ถือว่า โอเคไม่ได้แรงเวอร์วังมากแต่ก็แรงกำลังดีนะครับแต่ถ้าใส่3นัดความแรงมันก็จะตกลงไปเล็กน้อยนะอยู่ประมาณสัก290 250เพราะว่า ด้วยน้ำหนักกระบอกอันนี้คือมันยิงมาจากกระบอกลมกระบอกเดียวนะครับลมมันก็จะออกทั้งหมด3รูนะครับ แต่ถ้าเราใส่3นัดออกไปเนี่ยซึ่งมันไม่สามารถเครื่องพวกนี้มันวัดได้แค่ทีละนัดนะครับแต่ถ้าเราไปลองยิงคือแบบเพี้ยนแน่นอนยังไงก็เพี้ยนนะครับ ต่อไปก็ อันนี้ วิธีการปอกออกนะครับกดตัวนี้เหมือนเดิมปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาเลยแล้วก็ เอามือดึงออกมาได้เลยนะครับ มันอาจจะดึงยากนิดนึงนะทำไม ปุ๊บ นะครับ บางทีมันก็เอาง่ายๆคือ เมื่อกี้ผมหงายแล้วมันไม่ไหลออกมานะครับ กดออกมาปุ๊บ มันก็หล่นออกมาแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับจากหลักที่มันติดเนี่ยมันติดในตัวนี้เพราะว่ามันจะดันลูกออกไปลูกสุดท้ายเพื่อให้เข้าลำกล้องของเราหรือเข้าลำเพลิงของเรา นะครับเวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บเราก็กดลูกเวลายิงลูกหมดเนี่ยเวลามันโผล่มาแล้วก็กดเข้าไปเพื่อให้มันกลับเข้าที่ รอในการ speed ออกเข้าไปอีกหนึ่งครั้งไม่ใช่ออกไป speed เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาทดสอบยิงให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ หนึ่งปลอกได้30นัดก็ชักไปประมาณสัก10ทีนะครับเพราะออกทีละ3นะครับผม เรียบร้อยนะครับแล้วนัดสุดท้ายที่มันอยู่เราก็นิ้วกดเข้าไปปุ๊บแบบนี้แต่ผมใส่ไม่ถึง30นะเนี่ยผมใส่อยู่ ผมก็ลืมนับเพราะว่ากดทีนึงมันได้4ครั้งนะครับ4นัด ผมก็ไม่ได้นับหรอก นะครับปึ๊บติด มันก็ไม่ได้หนักมากนะขึ้นสไลด์ถือว่าไม่ได้หนักถ้าสำหรับเด็กผมว่าหนัก นะครับผู้ใหญ่ผมว่าไม่หนักมากนะครับ เมื่อกี้ออก6นะครับเพราะว่าผมชักไม่สุดแล้วขึ้นไปอีกครั้งแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ชักอีกทีหนึ่ง ก็คือง่ายๆคือถ้าเรา ชัก2ครั้งครั้งแรกไม่สุดแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งมันจะเป็นการป้อนลูก2ครั้งนะครับแต่ถ้าเราชัก เนี่ยแต่ถ้าเราลง ขึ้นไปสุดแล้วมันจะล็อกนะครับผมลืม ให้ดูเจ้าตัวระบบ safe ของมันนะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งในการชักซ้ำนะครับแต่ถ้าท่านใดไปดื้อมันระวังมันหักนะครับเพราะมีตัวล็อกอยู่ด้านในฝั่งนี้เพราะว่ามันหักขึ้นมามันก็จริงๆก็ไม่ได้มีผลต่อการยิงหรอกมันเป็นระบบของเจ้าตัวปืนมันนะครับ แต่ถ้าเราชักแล้วเนี่ยแต่ถ้าเมื่อกี้มันออก6มันคือการผมชักลงไปได้แค่ครึ่งหนึ่งประมาณเนี้ยถ้าผมดันกลับ เท่ากับมันบรรจุไปแล้วแล้วผมชักอีกทีก็ดันกลับเข้าไปอีกทีก็กลับ มันบรรจุ2ข้อ <coughs> 2ครั้ง นะครับ เนี่ย หมดนะครับ หมดแล้วหมดแล้วยิงเสร็จแล้วนะครับก็ทำเหมือนเมื่อกี้ที่ผมลองลูกให้ดู กดมาปุ๊บ ดึงออก นะครับปิด แล้วก็ save ไว้ก็ได้นะครับ หรือจะปลด safe แล้วเอาไว้ปลด safe ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันคืออัดลมชักยิงนะครับ ที่ความแรง 300 ออกที 3 นัด นะครับผมถ้าโดนคนก็สะดุ้งนะครับ เพราะว่ามันออกไปมันไม่ได้ออกมันออกคือปืนลูกซองกระจายนะครับ มันถ้านัดเดียวมันก็วิ่งตรง ถ้าออกเป็น3นัดคือมันจะพุ่งไปแบบนี้ นะครับ3นัดก็คือออกจากปากกระบอกแล้วออกไปแบบนี้ เพราะว่ามันเป็น3ลำกล้องด้านใน นะครับ ในกล้องไม่น่าจะเห็นมั้งนะ มันจะเป็นท่อด้านใน3ท่อนะครับ คือยิงทีเดียว3นัด นะผมว่าง่ายคือ ไม่ได้เอาแม่น เน้นหวังผล <laughs> ระยะหวังผลเนี่ย3นัดที่ออกไปเนี่ยประมาณ 10-15 เมตรได้นะครับ แต่ถ้า 20 เมตรเนี่ย มันจะเริ่มกระจายเยอะแล้ว มันจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้ นะท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรานะครับ และ BK Airsoft นะครับผม ไม่ต้องยุ่งยากกับการใช้ระบบ เน้นชักและยิง ชักและยิงพอนะครับเจ้าตัวนี้นะไม่ต้องเติมแก๊ส ไม่ต้องเสียบแบต ไม่ต้องอะไรเลย ยิงง่ายมากนะครับ ก็อารมณ์เดียว feel เดียวกับพวกสไน air hawking นะครับวันนี้ก็เป็น air hawking นะแต่เป็นแบบกระชากล่างนะ เอาไว้ยิงสนุกสนุกได้ครับ ผมว่ายิงมันๆได้เลยนะ แล้วไม่ต้องรอเติมแก๊สรอเติมอะไรคุณสามารถยิงได้เลยนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะถ้าได้สนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา และ BK Airsoft นะครับผมโอเคครับผมครับ โอเค หลังจากที่ผมพิจารณาแล้วว่า ผมไม่เคย test ความแม่นยำเลยนะครับคลิปนี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ว่ามาลองความแม่นยำในตัวนี้ดูนะครับ ด้วยระยะสายตานะครับ คุณเห็นเป้าในกล้องไหมมันคือถังสีนะครับ เนี่ย อันแค่นี้ เห็นไหม ระยะด้วยสายตาเนี่ยประมาณสัก15 เมตรนะครับด้วยน้ำหนักลูก 0.20 กับลูกซองที่ไม่มีศูนย์หน้าและหลัง นะครับ ดูว่าระยะกระจายมันเนี่ยจะเข้าเป้ากี่ลูกนะครับ เพราะมันออกทีละ3อันนี้ผมโหลดไปแล้วเต็มนะครับ เพราะว่าผมกดประมาณ 5 ครั้งเหลือ 1 ก็ประมาณ 5 4 20 ประมาณ 19เลือจะเกินไม่แน่ใจนะครับ เพราะบางทีมันเข้า2บางทีเข้า4นะครับผม แต่ตามที่ผมดูวิดีโอ ดูข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า 30 นะครับ จริงๆมันก็เหลือๆแหละออกทีละ3ยังไงก็โดนนะครับ ถ้าเป็นตัวคนนะ มาดูความแม่นยำนะครับ โดน3นะครับ อันนี้ ผมเล็งต่ำนะครับ ลงใต้เป้ามากเลยประมาณสัก ตรงกลางของตัวฐานวางนะครับเนี่ย ประมาณช่วงนี้ ผมเล็งประมาณช่วงนี้นะครับ เข้า3นะครับ ก็ 15 เมตร ประมาณนะประมาณด้วยสายตาได้ประมาณ 15 เมตร ก็โอเคนะด้วยความที่ท่อเขาสั้นนะครับท่อเขาไม่ได้ยาวจนสุดนะครับ จะยาวอยู่ประมาณ เนี่ย ท่ออยู่ประมาณนี้ก็ยาวประมาณนี้ก็จะเท่าพวก M4 CQB นะครับด้วยระยะสายตาผมว่าน่าจะประมาณ 15 ไม่เกิน 20 แล้วกัน นะครับดูจากสายตานะครับผมเพราะว่ามันก็ไกลพอสมควรนะครับแต่ถือว่าเข้าเป้า 3 นัด ขนาดถังสี นะครับอีกทีนึง เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าใช้ลูก 0.25 เนี่ยหรือลูกหนักขึ้น คุณก็ไม่ต้องเล็งต่ำมากขนาดนั้นอาจจะต้องสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่ายิ่งลูกหนักความแม่นยำมันจะสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ลูกเรานิ่งขึ้น นะครับผมโอเคไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ทดสอบความแม่นยำแล้วนะครับ ก็อยู่ท้ายคลิป <laughs> ขอบคุณครับ